สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ผมไพโรจน์พรหมใจรักครับ
อยู่ที่
อยู่ที่บางปะมาครับทำนาแปลงนี้แหละครับ
แปลงเนี้ยนะข้างหลังเนี้ย
ครับครับผม
กี่ไร่กี่ไร่
อานาแปลงนี้ยี่สิบห้าไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่
ครับ
แล้วรู้จักโฟทีได้ไง
โฟทีนี่คือหลานครับ หลานที่มีรถเกี่ยวเนี่ยฮะ
ตัวเนี้ยนะ อ่า
เขาบอกว่าเขาเอามาใช้ดี
อ่าฮะ
เอามาลองคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย ฮอร์โมนที่เคยใช้ผมไม่ใช้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอร์โมนที่เคยใช้เนี่ยใช้กี่อย่าง
อันเนี้ย โอ้ฮอร์โมนผมหลายอย่าง ถ้าช่วงข้าว ข้าวจะออกเนี่ย มีลมเบ่งไง
อ๋อ
ไอ้พวกฮอร์โมนเกล็ดพวกอะไรเนี่ย
ติด ชาวนาชาวนาจะติดพวกไอ้ไอ้ฮอร์โมนเกล็ดฮอร์โมนน้ำฮอร์โมนผง
อ่าอ่าเขาว่าลมเบ่งอะไรนี่นะ
เร่งรากกระชากรวงลมเบ่งกลัวไม่ออกรวง
ครับครับครับนั่นแหละ ครับนั่นแหละครับ
รุ่นที่ผ่านมาใช้ไหม
รุ่นนี้ไม่ใช้เลยครับ
ไม่ใช้เลย
ฮะใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือ ผมตั้งใจจะลองตัวนี้เต็มที่
กะพิสูจน์เลยว่าจริงอย่างที่เขาเล่าไหม
ก็ว่า อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวฉีดกี่ครั้งนะ
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งยี่สิบห้าไร่ก็คนเดียว
คนเดียวครับฉีดสี่ครั้ง
แต่เช้ามืดเลย
ก็ก็ไม่เช้าหรอก ก็ช่วงผมฉีดสองสองระยะ
สายๆนิดนึง อ่า
ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อ่าช่วงแดดร่มลมตกหน่อย
ประมาณสักสี่โมงเย็นไปแล้วนะ
อ่า
ฉีดแดดอ่อนๆก็
เช้าแค่ไหนเสร็จแค่ไหนก็แค่นั้นเย็นก็มาต่ออีกรอบนึง
ครับผม
แปลงเนี้ยที่พี่เพิ่งเกี่ยวไปเนี่ยข้าวพันธุ์อะไร
อ่ากขสี่หนึ่งครับ
กขสี่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
เอ่อเดือนนี้คือเดือนกันยายน
ครับ
นะครับเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อต้นเดือน
ครับครับ
พี่หว่านข้าวช่วงไหน
หว่านข้าวช่วง
พฤษภาป่ะ
พฤษภาพฤษภาไปแล้วสิ
อ่ามิถุนา
ช่วงนั้นน้ำไม่มี
ไม่มีเลยแล้งด้วย
ครับ น้ำต้องวิทย์อันนี้สามทอดนักไว้ถึงนาน่ะ
โอ้โห ปุ๋ยอ่ะ
ปุ๋ยโอ้โหปุ๋ยลดเลยอะเพราะว่าฉีดตัวนี้แล้วจะเขียว
เดี๋ยว อ่า
คือถ้าเราว่าเขียวเราก็ไม่ใส่แล้วปุ๋ย
เดี๋ยวลดไปกี่ลูกประมาณกี่ลูก
อืมผมสั่งมาปุ๋ยเนี่ยธรรมดา อ่ายี่ห้าไร่นี่ก็ต้องมียี่ยี่ห้า
ยี่ห้าลูกอ่า
ลูก ฮะ ฮะ ก็ลดประมาณห้าลูกอ่ะ
ลดปุ๋ยห้าลูกฮอร์โมนไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้นิดหน่อยยาฆ่าเชื้อรา
ครับครับ เชื้อราไม่ใช้ครับ
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ก็ไม่เป็น
ก็มันไม่เป็น
อ่าจะใช้ทำไม
การใบจุดใบขีดใบไหม้
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
เน่าคอรวง
ช่วงเกี่ยวเนี่ยนะมองเนี่ยใบเขียวแต่รวงสุกหมดเลย
มีเม็ดด่างไหม
เม็ดด่างไม่มีนะ
เป็นเม็ดด่าง
ผมกล้าการันตีเลยว่าของผมที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยไม่งั้นผมจะได้เลยยี่ห้าไร่สามสิบสองเกณฑ์อะ
ยี่ห้าไร่ได้เท่าไหร่นะ
สามสิบสองเกณฑ์ครับ
เกวียนเท่าไหร่ครับ
เกวียนละแปดพันหก
กำไรมาอีกเท่าไหร่
<laughs> ก็ก็
ยี่สิบห้าไร่เนี่ยถ้าเป็นชั่วโมงปกติทั่วไปเนี่ยเห็นพี่บอกว่าไม่เกินยี่สิบห้าเกวียน
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ปีนี้มาลดปุ๋ยด้วยฮอร์โมนก็ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราก็ไม่ใช้
อ่าอ่า ใช่ใช่
ล้นมาอีกเจ็ดเกวียน
ครับเจ็ดเกวียน
มีเงินเหลือเก็บมากกว่าเก่าประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุยคร่าว
เอ๊ะตอนนี้ ตอนนี้ภรรยาเก็บครับเงินอ่ะ
ๆอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาบอกผม
ผมไม่ได้คนทำครับ อ่ะ
รุ่นเนี้ยมีเหลือเก็บอ่ะเกินจากเดิมอ่ะเกือบแสน เกินจากเดือนนะเอาข้าวๆอย่างเดียวก็เจ็ดหมื่นกว่าและไหนจะลดปุ๋ยลดยา
อ่า ก็ก็ ครับ ครับครับครับ
ลดอะไรลงไปอีกนะ
ได้ใช่ใช่อ่า
มีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านอีกนิดนะครับพี่วิโรจน์
คือยังไงไงก็ผมแนะนำให้ใช้นะคือผมการันตีเลยผมใช้มาแล้วตัวเนี้ย แน่นอนครับ
เยี่ยมแน่นอน
ครับเยี่ยมครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่ถ้าร้อยคะแนนเต็มเนี่ย
โอ้โห ผมให้เต็มร้อยเลย
ให้ร้อยเลย
ครับวันเกี่ยวนะ เสียดายผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ข้าวออกจากไอ้ไอ้กระเพาะลูกเกี่ยวอะ
อ่า
โอ้โหเท่าไหร่งานทั้งวันละตายเลยรวยตายเลย
โอ้โหนี่ไหลมาเต็มท่อเลยใช่ไหม
โอ้โหออกเต็มครับ
ทำเกษตรนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้ลดการใช้สารเคมีลงได้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นแน่นอนและถ้าผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนี่กำไรสองต่อวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ขออนุญาตจบ ลาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าจะดูว่าเราไปที่ไหนกันต่อนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ